คงอย่างนี้ก็ได้นะ ท่านผู้ชม นะ อย่างนี้ก็ได้ครับผม heatsink มาตรฐานนะที่ผมบอก ไม่ไม่ใช่ครึ่งเดียวครับผมนะเหมือนบางค่ายครับผมครึ่งเดียวครับผม นะ ครึ่งเดียว <coughs> เล็กนะ heatsink เล็ก แพงกว่านี้เยอะครับผมนะ บางค่ายก็ลบอะไรนะ บางค่ายก็ลบอะไรพังแล้วก็ หาอะไร ใส่ยากครับผมนะ <coughs> แล้วก็
ชมคลิปเต็มได้ที่สายทานซาวด์
ต้องค้นคว้า
channel YouTube ครับผม
หา เฟสครับผมนะ ลบถึงอะไรเฟสนะมอดเฟสก็ลบนะกลัวเขาก๊อปปี้ที่ไหนอะไรเราไปก๊อปปี้เขามาหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผมดูปริ้น ตัวนี้ดีปริ้นดูสภาพแล้วครับผมมาตรฐานจากโรงงานครับ